สวัสดีเพื่อนๆชาวจินติงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงคนที่สนับสนุนเราในช่องทางต่างๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเรามี Super Thanks เรียบร้อยแล้ว คนแรกนะครับที่อ่าเป็นคนประเดิมให้กับช่องเราก็คือพี่แซมอินทิราชนะครับหกสิบเก้าบาทขอบคุณมากครับเมื่อวันที่แล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นพี่จักรพงศ์นะครับสี่สิบบาทเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาขอบคุณครับ แล้วก็ตามด้วยคุณปีใหม่นะครับหนึ่งวันที่ผ่านมาหกสิบเก้าบาทขอบคุณมากครับ และก็คนล่าสุดเนาะ พี่อ่าสโตนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณทุกยอด donate ขอบคุณทุกอ่ายอดการ support รวมไปถึงคนที่กดหัวใจและคอยคอมเมนต์นะครับ มันช่วยให้เปิดกั้นการมองเห็น และทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เอาละครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ติดหัวใจ ไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหาเข้มข้น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่หนึ่งในราชันของเหล่าสรรพสัตว์นะครับ อย่างราชันหมาป่าโลกัน ได้บุกจู่โจมนะครับ ดินแดนทางเหนือของหุบเขาวังวนเวหา บัดนี้การต่อสู้ก็เป็นไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่าน ในฝากฝั่งของอาที่กบดานนะครับ ฐานที่มั่นของจินทิงซานซืออูหยานะครับ และคนอื่นๆกำลังวิเคราะห์ถึงปัจจัยและความเป็นไปได้นะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ว่ากันว่าน่าจะเป็นคนจากดินแดนดอกบัวดำ และด้วยการโจมตีหัวเมืองใหญ่นะครับ พร้อมๆกันหลายหัวเมือง ซืออูหยาที่วิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะครับ ได้สรุปให้กับทุกคนได้ฟังว่าสัตว์ร้ายบนบกมีสามสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลอีกหนึ่ง หากไม่มีอะไร ผิดจากที่ข้าคาดคิดแล้วข้าคิดว่าคงมีราชาแห่งสรรพสัตว์ราชาแห่งสัตว์ร้ายทั้งหมดสี่ตัวหลี่หยุนเจิงได้ฟังแบบนั้นถึงกับต้องถามกลับเออท่านอาจารย์แล้วท่านแน่ใจได้ยังไงกัน เป็นเพราะการคาดการณ์ที่แม่นยำของซืออูหยานั้นถูกโดยตลอดไม่แปลกนะครับที่หลี่หยุนเจิงสงสัยว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยทำได้ยังไงซืออูหยาตอบกลับอย่างไร้ความรู้สึก เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือส่งยอดฝีมือไปตามสถานที่ที่ว่าและก็เพื่อสร้างความสับสนให้กับอีกฝ่ายพวกเราต้องส่งยอดฝีมือจากทั้งสิบสำนักไป ยอดฝีมือพวกนั้นจะต้องได้รับการคัดสรรอย่างดีชื่อของพวกเขาจะต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับสิ่งเดียวที่เจ้าต้องรู้นั่นก็คือทำตามที่ข้าสั่งหลี่หยุนเจิงยังคงสงสัยเออแต่แต่ว่าผู้ฝึกยุทธของดินแดนถังไม่ได้มีจำนวนมากและไม่ได้แข็งแกร่งมากพอนะ ทำตามที่ข้าบอกก็เป็นพอ ซืออูหยากล่าว เออขอรับท่านอาจารย์หลี่ยุนเจิงตอบรับก่อนที่จะจากไปหวางต้าชุยนะครับที่เห็นแบบนั้นก็เดินไปใกล้กับซืออูหยาท่านเจ็ด ท่านวางแผนที่จะใช้อำนาจของจินติงซานอยู่อย่างนั้นสินะซืออูหยาเสยะยิ้มแล้วก็พูดขึ้นบางทีนั่นอาจจะไม่จำเป็นเฮ้หมายความว่ายังไง ปราบตัดมาที่เทือกเขาวังวนเวหาราชาหมาป่าโลกันและฝูงหมาป่าโลกันทั้งหมดนะครับได้บีบบังคับให้ผู้ฝึกยุทธนับร้อยต้องถอยกลับ ผู้ฝึกยุทธนะครับที่รอดชีวิตมาได้ต่างก็บาดเจ็บถอยถอยกลับไปในหุบเขาเร็วเข้านี่นี่เป็นทางออกเดียวของพวกเรา มีใครบางคนชี้ไปทางรอยแยกที่เทือกเขาในรอยแยกนั่นมีลาวาอยู่นะพวกเราต้องเข้าไปในนั้นจริงเหรอไม่เราอาจจะตายด้วยความร้อนแน่นะ ตายเพราะความร้อนยังดีกว่าต้องตายเพราะถูกไอ้หมาป่าพวกนี้ฉีกเป็นชิ้นๆไปไปกันเถอะวัดดวง ในตอนนี้นะครับเหลือผู้ฝึกยุทธแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นพวกเขามุ่งหน้าไปตรงรอยแยกของเทือกเขาวังวนเวหาในขณะที่บินตรงไปอยู่นั้นทุกคนก็ต่างได้เห็นซากศพของมนุษย์และสัตว์ร้ายที่เทือกเขาวังวนเวหาเต็มไปด้วยซากศพอยู่ทุกหนแห่ง ปราชญ์โบราณได้ว่าไว้ความขัดแย้งที่มนุษย์และสัตว์ร้ายมีไม่อาจจะสามารถยุติลงได้แต่ถึงแบบนั้นปราชญ์โบราณก็ไม่ได้อธิบายคำกล่าวที่ว่า ในตอนนั้นนะครับราชาหมาป่ากระโจน ตัวขึ้นไปบนฟ้าและแล้วมันนะครับกระโจนบนไปบนฟ้าจากนั้น กระกระโดดต่อไปที่หุบเขาลูกหนึ่งผู้ฝึกยุทธที่ไม่ทันระวังนะครับถึงกับต้องกระเด็นกระดอนลอย ถูกพัดปลิว เมื่อเทียบกับขนาดตัวของราชาหมาป่าโลกันแล้วมนุษย์ไม่ได้ต่างอะไรกับ หนอนแมลงนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้า ราชาหมาป่าโลกันตัวนี้มนุษย์ไม่ได้สูงใหญ่อะไรเลยดูไร้ค่าเมื่อต้องอยู่ต่อหน้าราชันหมาป่าเหตุการณ์นี้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้เองเกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกหนแห่งในดินแดนถังแต่เหตุการณ์ที่เทือกเขาเวหานั้นถือว่าเป็นการเผชิญ เหตุการณ์ที่หนักหนาและน่าสะเทือนขวัญมากที่สุดกลุ่มผู้ฝึกยุทธที่บินตรงไปที่รอยแยกเทือกเขาวังวนเวหานะครับรีบไปรีบบิน รีบบินไปอย่างสิ้นหวังฝูงหมาป่าโลกันไล่ล่าตามเขาต่อไป ตัวตั้งฟ้าเต็มไปด้วยปานกระบี่และคมดาบนะครับผู้ฝึกยุทธคนแล้วคนเล่าพยายามที่จะต่อต้านหมาป่าผู้ฝึกยุทธหลายคนกำลังโจมตีและล่าถอยไปที่รอยแยกช้าก่อนที่นี่คงปลอดภัยข้าข้าคิดว่าหากเราเข้าไปลึกกว่านี้พวกเราต้องเผชิญกับความร้อนของลาวาแทนเป็นแน่แท้ สิ้นสุดเสียงพูดทันใดนั่นเองเสียงของหมาป่าก็ได้ดังขึ้นพวกมันปรากฏตัวจากทางเข้า ฝูงหมาป่ากำลังยกศีรษะก่อนที่จะส่งเสียงร้องมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ต่างอะไรกับการประกาศชัยชนะมันได้ใจเป็นอย่างมากนะครับไอ้พวกหมาป่านี่ เราผู้ฝึกยุทธหวาดกลัวได้แต่ล่าถอยเข้าไปในถ้ำอย่ากังวลไปตรงนั้นมีลาวาทางเข้าเองก็เล็กเกินกว่าราชาหมาป่าจะเข้ามาได้สิ่งที่เราต้องทำมีแค่ เพียงรับมือหมาป่าตัวเล็กพวกนั้น สิ้นสุดเสียงพูดนั้นเอง บุ้มทันใดนั้นเองก็เกิดหินถล่มครั้งใหญ่ ทุกคนต่างเงยหน้าขึ้นด้วยความหวาดกลัว พระราชาหมาป่าโลกันอยู่ตรงนั้น ไอหมาป่านี่มันฉลาดกว่าที่เราคาดคิดไว้ ตุ้ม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 ราชาหมาป่ากระแทกตัวเองอยู่เหนือพื้นถ้ำนะครับอย่างต่อเนื่อง และก็เพราะการโจมตีการกระแทกนี้เองทำให้มีหินขนาดใหญ่โตมโหฬารถล่มลงมาใส่เหล่าชาวยุทธ สู้สู้สู้ ผู้ฝึกยุทธที่เหลือรอดมาได้นะครับ ต่างใช้พลังป้องกันตัวเอง แต่ถึงจะพยายามมากแค่ไหนบรรดาเหล่าผู้รอดชีวิตยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอยู่ดี หลายคนทนรับน้ำหนักของหินที่หล่นมาไว้ไม่ไหวนะครับ จนเกือบจะตกลงไปในลาวา แม้ว่าเราผู้รอดชีวิตจะอยู่ใกล้กับปากถ้ำมากก็ตาม แต่ความร้อนที่ลาวามีนั้นนะครับ ก็มีความสูงเกินกว่าที่คนธรรมดาและผู้ฝึกยุทธทั่วไปจะต้านทาน พวกเราพวกเราทนต่อไม่ได้แน่ ต้องต้องหาวิธีต้องคิดหาทางออก มีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเสนอความเห็นขึ้น เขาคิดแบบนั้นรีบใช้เครื่องราง แต่น่าเสียดายไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ผู้รอดชีวิตเห็นแบบนั้นส่ายหัว เฮ้ยข้าว่าพวกเราคงได้แต่ต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นแล้วแหละ หมดหวังแล้ว ในตอนนั้นเองชายที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำก็พูดขึ้น ใครมีพลังอวตารวังวนพันแดนได้ก้าวออกมา มีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่ก้าวออกมา ชายคนนั้นมาจากสำนักใหญ่ในเมืองหุบเขาทางตอนใต้ที่เกสานนาน เขามาจากเอ่อเขามาจากสำนักสาวกสวรรค์ สำนักที่เติบโตขึ้นในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับ ที่ผ่านมานี้เอง โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่เขาเป็นเพียงแค่ผู้มีพลังอวตารวางวนพันแดนมือใหม่ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะสภาหอคอยทมิฬหยุดผูกขาดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนั่นเองทำให้ดินแดนแห่งนี้นะครับได้รับทรัพยากรเพิ่มขึ้น แต่ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับทำให้ดินแดนแห่งนี้นั้นยังถือว่าขาดแคลนนะครับ และถ้าวัดกาสัมปสิทธิ์นั้นก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเมื่อเทียบกับดินแดนดอกบัวดำสำนักสาสาสำนักสาวกสวรรค์ได้คว้าโอกาสนั้นนะครับ รวบรวมพลังอวตารเก้ากีบและสิบกีบ เพื่อรวบรวมหัวใจแห่งชีวิตในช่วงที่สภาหอคอยทมิฬเลิกผูกขาดพวกเขาหวังที่จะทำให้สมาชิกที่มีกลายเป็นผู้มีพลังอวตารวางวนพันแดนและเมื่อได้ยินว่ามีสัตว์ร้ายปรากฏตัวที่เทือกเขาวังวนเวหา สำนักสวรรค์ไม่ลังเลเลยที่จะส่งคนมาทว่าน่าเสียดายพวกเขาไม่คาดคิดว่าวันนี้สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านั้นมันจะเลวร้ายขนาดนี้ ราชาหมาป่าโลกันที่ปรากฏตัว เอ้ยพวกเรารีบรีบรีบจัดการกับไอ้หมาป่าตัวเล็กให้ได้ นี่คือหนทางเดียวที่เราจะรอด และแล้วทันทีที่ชายคนนั้นผู้เป็นหัวหน้าพูดจบหมาป่าโลกันสิบตัวนะครับพุ่งลงมาในถ้ำหมาป่าตัวเล็กสามารถผ่านทางถ้ำมาได้นะครับพวกมันแยกเขี้ยวก่อนจะใช้กรงเล็บพุ่งเข้าหาเราผู้รอดชีวิต มีพลังอวตารนะครับวังวนพันแดนนะครับได้ปรากฏขึ้นและใช้ดาบพลังงานที่มีผลักหมาป่ากลับไปทีละตัว หลังจากขับไล่หมาป่าชุดแรกได้เราผู้รอดชีวิตก็ได้แต่สอดส่องทางเข้าต่อไป ตูมตูมราชาหมาป่านะครับที่อยู่ข้างบนมันใช้ขาทั้งสี่กระทืบเทือกเขาอย่างบ้าคลั่งทำให้เกิดแผ่นดินไหวและหินจำนวนมากหล่นลงมา และพอเหตุนี้เองภายในถ้ำถึงเต็มไปด้วยหินถล่มนะครับอย่างกับอุกกาบาตตกลงมา เหล่าผู้รอดชีวิตไม่อาจทนรับการโจมตีได้อีกต่อไปหลายคนเริ่มร้องไห้ชายผู้เป็นหัวหน้าพูดขึ้นเจ้าพวกไร้ค่าจะร้องไปเพื่ออะไรกันการร้องไห้ไม่เพียงแต่จะไม่ช่วยแก้ปัญหาเท่านั้นมันยังทำให้ขวัญกำลังใจของทุกคนถูกลดทอนลงอีกด้วย ในสายตาของหมาป่าความอ่อนแอและความสิ้นหวังนี้มีแต่จะทำให้พวกมันเพลิดเพลินไปกับการล่าเหยื่อมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนจงเข้มแข็งฟังข้าจงเข้มแข็งผู้ที่ได้ยินนะครับก็หยุดร้องไห้ทันทีคลืดหินก้อนใหญ่ก้อนแล้วต้นเล่าตกลงมานะครับ จากด้านบนในตอนนั้นเองตูมในที่สุดราชาหมาป่ามันนะครับที่เข้าไม่ได้มันก็ได้กระทืบจนทางเข้านะครับอ่าพังนะครับตอนนี้มันเกิดรูนะครับเจาะรูสำเร็จแล้วและสามารถที่จะใช้พลังของมันโจมตีผ่านเข้ามาเอาละสิครับสถานการณ์ถือว่าย่ำแย่เลยแล้วมันจะเป็นยังไงกันต่อไปเราชาวยุทธนะครับทั้งร้อยคนที่อยู่ในวันนี้เนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดกลับไปได้หรือไม่หรือท้ายสุดแล้วนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังของราชาแห่งเราสัตว์ร้ายอย่างราชาหมาป่าโลกันมนุษย์ตัวกระจ้อยก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อเผชิญหน้ากับสุดยอดสัตว์ในตำนาน ก็ได้แต่หวังว่าลู่โจของเรานะครับจะสามารถออกจากการบำเพ็ญตนและ ผ่านบททดสอบผังก่อเกิดเพื่อที่จะมาช่วยคนกลุ่มนี้ได้ทันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทันหรือไม่ทันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลู่โจเนี่ยมันใช้สมาธิอยู่กับการฝึกฝนเนาะ วันนี้สวัสดีครับ